คือหนึ่ง มาสว่างแล้วไปสว่าง ผู้ที่มาสว่างแล้วไปสว่างคือผู้ที่เกิดมาสมบูรณ์ทุกอย่าง คือสุขภาพร่างกายครบสามสิบสองประการ สอง มี ฐานะ ไม่เดือดร้อน ต้องบอกไม่เดือดร้อนจะบอกว่าคนรวยหรือว่าคนจน ก็พูดไม่ได้ เพราะอันนั้นมันจำแนกแยกออกไปละเอียด แต่ความสว่างในที่นี้คือเกิดมาเนี่ยเขาสมบูรณ์ทั้งสี่ประการ หนึ่ง ร่างกายที่อยู่อาศัยอาหารการกินยารักษาโรค คือเขา จัดอยู่ในประเภทมนุษย์สมบัติ และระหว่างทาง เขาก็ มีโอกาส ได้เจอกัลยาณมิตรชักจูง ให้ได้มีศรัทธาเลื่อมใส ในการรักษาศีล ห้า ศีลแปดอยู่เนืองนิด สอง เขาได้มีการ ทำทานอยู่เนืองนิด และชักจูงผู้อื่นให้ทำทานอยู่เป็นนิด ส่งผลให้ ระหว่างทางเขาไม่ได้ประมาทกับชีวิต มีโอกาส เขาก็สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ที่ ตกทุกข์ได้ยากลำบาก วงเล็บ ให้คนที่ควรให้ แต่ไม่ให้คนที่ไม่ควรให้ เช่น รู้ว่าให้แล้วเขาไปกินเหล้า แล้วเรายังจะให้ เราก็ผิด รู้ว่าให้เขา เขาจะไปฆ่าคนอื่น แล้วเรายังจะให้ เราก็ผิด รู้ว่าเขาจะไปแย่งสามีภรรยาผู้อื่น แล้วเรายังยุแย่สนับสนุน เราก็ผิด นะ รู้ว่าเขานินทาให้ร้ายกัน เราก็ยังสนับสนุน แล้วก็ไปนินทาให้ร้ายร่วมกับเขา เราก็ผิด ชักจูงผู้อื่น ให้ ผิดศีลธรรม คุณธรรม ชักจูงให้เขาดื่มเหล้า ดื่มยาเสพติด ของมึนเมา เราก็ผิด ก็เปรียบเหมือนกับว่าศีลห้าเนี่ย เราพอจะรักษาได้กระท่อนกระแท่นน่ะ แต่พอเวลาเพื่อนมาชวนเราให้ผิด เราจะผิดคนเดียวไม่พอไปดึงเพื่อนมาผิดอีกด้วย อันเนี้ยโดนสองเด้ง ดังนั้น ผู้สว่างมาแล้วสว่างไป ก็คือระหว่างทางของชีวิตเขาไม่ประมาทกับชีวิตเขาก็ยัง คงรักษาศีลเจริญภาวนาและทำทานอยู่เสมอเมื่อมีโอกาส มีสุคติเป็นที่ตั้งและมีสุคติเป็นที่ไป บุคคลนี้แลชื่อว่าประเสริฐแล้วแล